นี่ทุกคนสีดายเบาส,ส้มซับใสทุกคนเนาะสามห้างโอ้สุดยอดเลยเด้อเบาสม้มซับออกมาให้เบ่งเด้อุมันหัวใหญ่นาะซับนั่นขาดทุกคน ทุกคนเราจสับถึกห้างทุกคนอ๋อ,ค,อค,คักขัดยอดเฮ้ยโอ้ทุกคนนี่ซ้ำค่าทุกคนนี่ค่าอย่างหน่อยก้อนสามมีห้างหนึ่ง บ้าส้มพาพี่น้องมาขุดเนาะอีกแล้วนะทุกคนเนาะชุดแล้วแต่ก่อนเนาะมือซีหามือล่างหันบ้าส้มขุดไปกินแล้วเนาะแสบเนาะทุกคนมัอนี้บ้าส้มกลับมาอีกมัอนี้บ้าส้มเอาเปลามาทุกคนมาทำกันซีคนคือเกขาทุกคนเนาะบ้าส้มเอาเปล่าตามคนก็จะเอาทงเนาะมัอนี้ลองเบื้องว่าบ้าส้มสี่ได้หดเปลาหนึ่งวะเนาะทุกคนเนาะมือกล่องว่าถ้าบ้าส้มบ่ได้เปลาหนึ่งบุกับวะเนาะทุกคนลองเบื้องเนาะสี่ได้บ่มาทุกคนบ้าส้มจะพาพี่น้องไปขุดกันเนาะทุกคนเนาะ บ่าสมบ่าสมจีทายเอาบาอลเด็ดเด็ดหรือว่าบอลตัดเอาบอลสำคัญสำคัญให้พี่นอ้องเบิ้งเอาเนาะแต่ก่อนชุดท่ายมาไปเบิ้งตอนพูนงานเหาว่าเดีย๋ยวไล่ท่านใดเนาะทุกคนเนาะเอาแบบนันะ้นเนาะนี่ทุกคนเห็นบ่ตัวมันออกงามๆก็เป็นจังสีแหลนะเนาะทุกคนเนาะนี่ออกสอนซ้องสอนซ่ามเป็นหนแล้วทุกคนเนาะ ามนทุกคนนาะนี่ทุกคนเนาะมื้อนี้บ่าส้มอาจจะถ่ายแบบนี้ให้ทุกคนเบิ่งเอาเนาะตอนบ่าส้มซับเอาเนาะพี่น้องเพราะว่ามือกองเฮาก็เอาเสียมอันนึงขุดเนาะ มือก้อนหันอันทำมาคุดเนาะหันเขาบูได้เอาเสียมมาคนละอันเนาะเขาจึงมีเวลาจับกล่องมือนี้เขาเอาเป่ามาเขาคิดว่าจะเอาไปไล่เนาะมีเปลาไหมจะเอาไปให้เขาเนาะบัดนี้เขาบูมีมือกล่องเขาอาจจะท้ายแบบนี้เอาเนาะทุกคนเนาะนี่มาสมคุดไปเก็บนี่แหละทุกคนเนาะสุดท้ายมาค่อยมาสรุปมาเบิ้งว่าเขาจะได้ไล่ปันไดเนาะสำหรับมือนี้เนาะทุกคนเนาะสีคนเขาเนาะทุกคนเนาะเขาคุดไปคนละทางเนาะทุกคนเนาะ sุด thải mà coi mà bộ càn, mà bơm vào họ để lai trong đây nó tất cả nọ. Này nọ tất cả. Bãi bang anh, anh sắc lung đinh nó sắc lung lông nọ tất cả nọ. Này, như trăng sì Con chỉ thấy huyên một bố mình ngay ngay đấy tất cả Con chỉ thấy của bố mình ngay ngay nọ học cút cái đôn tiêu, lơ tiêu nó tất cả nọ. Tiêu này này máy máy nọ tất cả nọ. nọ. Máy này bố มันบ่มีมันบ่ออกเนาะทุกคนเนาะมันมีอยู่อาจจะบ่ทันออกเนาะทุกคนแต่ว่าปัจจุบันนี่ต้องขุดใหม่ไหมเนาะเออมันจึงออกเนาะทุกคนเนาะนี่ทุกคนจุ๊บอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะมีซองห้างทุกคนนี่ยช่องห้างเนาะ sao hang nó thưa con nó à. mình hang này nổi để hang dây đây nó thưa con nó à. nè thưa hang này chưa สวยงามโอ้อยอยยยยยยขอโทหงบักใหญ่งบักใหญ่บักใหญ่้ทุกคนแสนดงเบาส้ทรับสายทุกคนาสามหางโอ้สุดยอดเลย Đây, bắt xuống sập mà, các Mọi người, con hươu nó sập โอ้สามหัวเนาะหัวใหญ่ยุดทุกคนบุกงน้องสายขุด ครับครับครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยฮ้อขึ้นหยอดทุกคนเลยเฮ้ยกันไปซับไหมเรียนกันลงเลยทุกคนสอนกันเนาะ à mình ăn ngon lắm sắp tiếng sắp tiếng ใช้งามทุกคน6ทางบ้งไปบึงน้องน้องทราทุกคนบึงน้องทรายหาเอาเอาทังโคทังหากเลยไม่ได้เอาสิปแปงนะทุกคนอ่ะอย่าบ่ส้มสิปแปงก่อน เกิดซุ่มพาวเลยดนอะมาทุกคนเห็นปะพวกนี้มีซี่ห้างเนาะทุกคนเนาะเนี่ยบ้สมาออกยุนี่ห้างหนึ่งยุนี่ห้างหนึ่งเนาะทุกคนเนาะบ้สมออกซองห้างแล้วบ้สมขดอีกเห็นอีกซองห้างเนาะทุกคนเนาะมันมีสอนกันสอนกันซ่องเบื่อซ่องเบื่อ หางเนาะทุกคนสำหรับหัวนี่เนาะบาสุมจะขุดหันติมบางเทอมมีอีกเนาะทุกคนเนาะอย่ทุกคนมีอีกแต่แถวไหนบ่นี่บาสุมมาขุดนี่อีกมีอีกซองหางเนาะทุกคนเนาะนี่บาสุมขุดต่างปรนเทศขุดออกมาเลยมีมัดทุกคนเนาะนี่บาสุมออกมาหาหางแหละเนาะยังอีกซองหางทุกคนนี่แล้วก็ยังฝากผลอีกฝากผลก็ยังไม่ได้ขุดเทืินเนาะทุกคนเนาะบางเทือมก็มีเนาะ เอาซองหางหนี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะเป็นเกจหางแหละสำหรับม้วนนี่เนาะอ่าสุดยอดทุกคนนี่บ่าสวสมคุดได้ซองนี่ซามซีหัวได้เนาะงสิบหาหางเนาะทุกคนเนาะนี่์น้องสิบหาห้างคนนุหหงค้มค่าอยู่บ่าสวสมคุดบนนี่เนาะเดี๋ยวบาสมแปลงน้องกันยู โอ้โหบักคักของมั่วคนแค่พูดเออคนน้องบักงามบักก์ง่ายโซฮังลุดเลย ถึกห้างทุกคน,นอ๋อครับครับสุดยอดเฮ้ยโอ้ทุกคนนี่สำคา่ายทุกคนนี่ค่าอย่างหน่อยก้อนสามฮั่หงหนึ่ง หมูอกรอนเขามาเอาแต่ซ้องทองมาทุกคนมือนี่เขาเอาซีทงทุกคนเ<อ>ป่าอันนึงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวแล้วทิศัำงางออก,อก,ก,กอนี่โอ้หักหักักหัก มังข้องมอนน่ก่อนเบิก,กห้างย้างใหญ่เกินอโอ้ใหญ่แยยล้ตังโอ้อันนี้ก็เห็ดละโอ้ทุกคนหนาบักไลายนี่นี่นก็สามห้างทินี่ว้าวย่งอ่ะทิ เบื้อโอ้เรื่องเลยเลี้ยงตามบ่าวสมจัดการ,รกบ่รระ,น,น,น,ะนี่ทุกคนนบ่าวสมจัดการบ่ะนี่เด้อเฮจัดการเลยยอเแท้หืมนี่ทุกคนเห็นบ่ผลงานเฮามืาอนี้เนาะได้ซีทงเนาะทุกคนเนาะหมึอก้อนเฮาได้แต่ซองทอง ทองทงก็คือประมาณนี้เนาะคือทรงทงมือนี้เขาเอามาซ้ำทงกระเป๋านึงเนาะทุกคนเนาะสีคนคือเกขาหามาเนาะทุกคนเนาะนี่นี่เดี๋ยวสีทงเนาะบางเท้ากัสีคุดโต๊ะบางเท้ากัสีพอซ้ำนี่เนาะทุกคนเนาะเขายังเสาร์เมย์เนาะเขายังเมย์ยู่เนาะทุกคนเนาะนี่ก็ยังคุดโต๊ะก็ยังมีเนาะทุกคนเนาะไม่สร้างเนาะทุกคนเนาะไม่สร้างนี่ผลงานเขามือนี้กับประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ tóc bùm mình tóc cho nó mặt tóc cái mà là được không? rồi nó như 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 này đi ตอนนี้ย no ังไงเนี่ยกเรืตองนักวันที่หนึ่งโบโบฮ่าฮ่า่าฮ่า่าฮาฟังมาห้าตาฟังแล้วแม่หัวจับใส้ใหม่นี่นสิ้มันแคดมาเซียนเลย ตะไครเอ๊ทุกคนเบิ es, ่งแต่ละคนหมดแรงคนละทงเนาะทุกคนเนาะเดีบ่าวสมกสิพาทีมงานเฮากลับแล้วเนาะทุกคนเนาะไคนละทงละทงเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้บ้าสมกับข้อโจ้สำน่กกอนเนาะทุกคนเนาะบ้าสมสเหมอด้จกับนเะพื่อราเนาะผพ้ใได้มกคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ้าสมแน่นาะสิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดมักระดิงนะ่งเนาะเพื่อบม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ้าสมเอาลงนะทุกคนเนาะบาย